สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับ ISUZU D-MAX เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า รุ่น M นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดในบรรดา line-up ของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับก็อยู่เหนือสุดเลยนะครับท่านผู้ชม สี่ประตูตัวยกสูงนะครับ จะทำการตลาดด้วยกัน สี่ รุ่นย่อยนะครับ เฉพาะยกสูงนะ ก็จะมีรุ่น L นะครับ รุ่น Z แซด พี และตัว M นะครับ รุ่น L ก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ให้เลือก แต่จะมีเฉพาะ หนึ่งจุดเก้า รุ่น Z ก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เหมือนกันครับ แต่จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ส่วน แซด พี นะครับ มีทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ ส่วนตัว แซด พี นะครับ ในเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดานะครับ ส่วนตัว M นะครับ จะมีเกียร์ออโต้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดเก้า M ขับ สอง สามจุดศูนย์ M ขับ สอง และ สามจุดศูนย์ M ขับ สี่ นะครับ จะเป็นเกียร์ออโต้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ระบบความปลอดภัยของรุ่น M นะครับท่านผู้ชม ก็จะมีเตือนกันชนด้านหน้า เบรกอัตโนมัติด้านหน้า Blind Spot RCTA RCTB เตือนออกนอกเลนนะครับ มีมาให้ มีราพเทอร์เรนโหมดเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ แอร์แบ็กมี หก ใบ คู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์หน้าสี่หลังสี่นะครับ ระบบความปลอดภัยเหล่านี้นะครับ ให้เฉพาะรุ่น M หมดเลยนะครับ ส่วนตัว L ตัว Z แซด พี เนี่ยก็จะได้ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยมาตรฐานนะครับ ถุงลมก็ให้แค่สองใบนะครับ ถ้าเป็นตัว M นี่ให้หกใบนะครับ เซ็นเซอร์ให้เฉพาะตัวท็อปอย่างรุ่น M หนึ่งจุดเก้า ขับ สอง สามจุดศูนย์ ขับ สอง และ สามจุดศูนย์ ขับ สี่ เท่านั้นนะครับท่านผู้ชม รุ่นนี้มีอะไรโดดเด่นกันบ้างนะครับ จำเป็นไหมที่ต้องเล่นขับ สี่ ถ้าคุณไม่เอาไปลุยนะครับ รุ่นนี้ตอบโจทย์มากเลยครับ ระบบความปลอดภัยครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ ทางด้านราคานะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า รุ่น M ขับ สอง รุ่นนี้นะครับ ราคาถ้าเป็นสีดำสีเทานะครับ ถ้าเป็นสีดำสีเทาแล้วก็สีเงินเนี่ยราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวสีขาวมุกอย่างตัวนี้นะครับ สีขาวมุกโดโลไมต์นะครับ ก็จะเพิ่มเงินอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ ราคาก็จะไปจบที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ นี่คือราคานะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วีคอร์นะครับ ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ ไม่ใช่สีขาวมุกนะ สีดำสีส้มนะครับ ก็จะราคานี้ ถ้าเป็นสีขาวมุกก็ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน นะครับ ถ้าเป็นตัว M วีคอร์นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็จะได้ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับ เซ็นเซอร์เราบอกไปแล้วหน้าสี่หลังสี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Three Dimension นะครับ การออกแบบนะครับ ตัวนี้ก็จะ บางคนก็บอกสวยนะครับ แต่ผมก็ว่ามันก็โอเคดีนะครับท่านผู้ชมนี่กระจังหน้าก็จะเป็นนี่ครับสีเงินกับสีเทาตัดสลับกันนะครับท่านผู้ชม ไฟนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับและไฟ daylight ก็จะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับเนี่ยทรงเป็นเหมือนซีวิกนะครับแต่ถ้ามีขีดขีดตรงนี้นะครับ ก็คือเอกลักษณ์เขาเลยนะครับท่านผู้ชม ไฟหน้าแสงสีขาวนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี ไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีรุ่น L รุ่นเดียวนะครับ ที่มีไฟตัดหมอกแบบหลอดนะครับ ตัว Z แซด พี และตัว M ก็จะได้แบบ แอล อี ดี หมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เซ็นเซอร์ก็มีเฉพาะตัว M อย่างเดียวนะครับ ก็ตัวนี้ก็รูระบายอากาศนะครับ หรือเรียก Air Curtain ไม่ใช่แอร์บ้านนะครับ เป็น Air Curtain นะครับ ก็ลมก็จะเข้าไปนะครับ ผ่านไปถึงล้อรถแล้วก็ดิสเบรกทำให้ล้อรถและดิสเบรกเย็นขึ้นนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ฝากระโปรงออกแบบใหม่นะครับ เดิมทีมันจะมีเหลี่ยมแค่ตรงนี้กับตรงนู้นนะครับ ก็เพิ่มตรงกลางเข้ามานะครับ ก็ตามหลักอากาศพลศาสตร์เลยครับท่านผู้ชม เครื่องยนต์มีสองแบบนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ถ้าเป็นรุ่น M นะครับ ที่ปัดน้ำฝนนอกจากจะอัตโนมัติแล้วนะครับ ยัง built-in ฉีดที่กันปัดเลยนะครับท่านผู้ชม ถือว่าดีมากๆ กล้องนี้ขยายให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ กว้างขึ้นและลึกขึ้นนะครับทำให้จับเส้นถนนได้ชัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็detect วัตถุได้ไกลได้กว้างมากขึ้นนะครับ กล้อง เอดาตัวนี้ครับ ล้อลอยลายใหม่นะครับ เป็นตัว Y นะครับ สี two-tone นะครับท่านผู้ชมซีรีส์ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด มากับยาง Bridgestone Dueler High Terrain นะครับ นี่สวยไหมครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็วงแหวนก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ นี่ ตัวนี้ก็พื้นสีดำนะครับ อ่า สวยงามนะครับ มีอยู่กี่ใบพัดเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกใบพัดนะครับท่านผู้ชม ช่วงล่างด้านหน้าอิสระปีกนกคู่คอยสปริง และเหล็กกันโคลงและโช้คอัพแก๊สนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ เป็นโช้คอัพแก๊สนะครับแหนบซ้อนแผ่นแบบครึ่งวงรีนะครับท่านผู้ชมสามแผ่นนะครับ ช่วงล่างด้านหน้านะครับ เป็นดิสเบรกช่วงล่างด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ด้านหน้านี่ใหม่หมดนะครับแต่ด้านข้างนี่เปลี่ยนเฉพาะล้อแม็กอย่างเดียวนะครับ แต่ยังไม่มีการเปลี่ยนนะครับ ด้านข้าง กระจกสีเดียวตัวรถนะครับ พร้อมไฟเลสที่กระจกมองข้างแบบ แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชม มือจับเป็นแบบโครเมียมพร้อมปุ่ม keyless ในช่องเสียบกุญแจอยู่ตรงนี้ มือจับด้านหลังเป็นแบบโครเมียมครับ ทางด้านหลังต้องบอกก่อนว่ามีทั้งเปลี่ยนมาใหม่และยังใช้รุ่นเดิมอยู่นะครับ สิ่งที่เป็นรุ่นเดิมนะครับก็คือบันไดท้ายนะครับ เป็นของเดิมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ ใช้ของเดิมนะครับ ฝากระโปรงขายปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็จะทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ มีเหลี่ยมสันมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมทำให้รถคันนี้บึกบึนน่าสนใจมากขึ้นครับ มือจับเป็นแบบโครเมียมพร้อมกล้อง built-in อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแต่น่าเสียดายนะครับ ยังไม่มีกล้องรอบคันมาให้นะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็หนักอึ้งเลยนะครับ ยังไม่มีที่ผ่อนแรงเหมือนโตโยต้านะครับโตโยต้าในตัว จี อาร์ Sport นะครับ และตัวโลโก้ก็จะมีที่ผ่อนแรงรวมทั้งนิสสันนาวาร่าในตัวสี่ประตูยกสูงก็มีที่ผ่อนแรงมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ Triple Armor แอล อี ดี นะครับ ก็คือไฟแบบถ้าเป็นไฟเบรกเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวและไฟถอยยังเป็นหลอดอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟทับทิมนะครับท่านผู้ชมคำว่า ISUZU D-MAX อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังก็จะมีอยู่สี่ตำแหน่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมไฟฟ้าที่กระจกหลังมีมาให้ ไฟเบรกตัวนี้สามเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มีมาให้ครับ แผงด้านข้างประตูด้านหลังนะครับ ก็จะบุนุ่มมาให้สองส่วนนะครับ คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเล่นลวดลายนะครับ เหมือนเกล็ดมังกรนะครับ บางคนก็เรียก อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมว่ามันคล้ายปลาตะเพียนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็จะมีที่ soft touch อยู่สองจุดตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ piano black รุ่นนี้ยังมีออโต้แค่บานเดียวนะครับ คือฝั่งคนขับ แต่รุ่นอื่นเขามีออโต้สี่บานอย่างฟอร์ดก็มีโตโยต้าก็มีตัวสี่ประตูนะครับฟอร์ดก็มีตัวสี่ประตูนะครับท่านผู้ชมออโต้สี่บานขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรวางได้สบายนะครับ นี่ไปดูกันที่เบาะด้านหลังดีกว่าครับ สังเกตว่าด้านหลังนะครับ จะมีการเจาะรูนะครับ เพื่อซับแรงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ซับเหงื่อระบายอากาศได้ดีนะครับ จอดตากแดดมันไม่ร้อนนะครับ ในการเจาะรูนะครับท่านผู้ชม หนังแท้ผสมกับหนัง พี วี ซี สังเคราะห์นะครับท่านผู้ชม มือจับก็จะมีนะครับ ด้านหลังสี่ด้านหน้าสี่นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นแบบพับนะครับ ตรงนู้นด้วยนะครับ แล้วก็เสาบีนะครับ นะครับ ด้านหลังสี่ด้านหน้าก็มีหนึ่งสองแล้วก็ด้านฝั่งผู้โดยสารอีกสองครับ ก็จะให้แฟนผมเองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ ว่านั่งสบายขนาดไหน legroom headroom เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปถามความรู้สึกเขาดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับ headroom เป็นยังไงบ้างครับ บนหัวครับ เหลือเยอะไหมครับ
เหลือเยอะค่ะ กว้างค่ะ สบายสบายค่ะ
ครับ แล้ว legroom เป็นไงบ้างครับ
ก็เหลือ ได้ค่ะ เอนได้สบายค่ะ
ครับ ดูพื้นที่นะครับ นี่ เหลือ
เหลือ
เหลือๆครับ
ประมาณกำปั้นกว่าๆกำปั้นครึ่ง
อ๋อกระปั้นเครื่องนะครับ รุ่นนี้มี นะครับ ยู เอส บี Type C มาให้นะครับ นี่ฝาปิดอยู่ตรงนี้นะครับ มีฝาปิดมาให้ด้วยนะครับกันฝุ่นเข้า แอร์หลังมีมาให้ตั้งแต่รุ่น Z นะครับ Z สี่ประตู แซด พี สี่ประตู แล้วก็ตัว M นะครับ มีแอร์หลังมาให้ ส่วนตัว L ยังไม่มีแอร์หลังนะครับท่านผู้ชม ก็ที่ใส่เอกสารก็มีตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่ห้อยมาให้ด้วยนะครับ ห้อยสัมภาระได้สี่กิโลนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ไปดูกันที่ด้านหน้าดีกว่าครับ ว่ามีอะไรกันบ้างครับ
การลงนะคะ
การลงก็ไม่ยากนะครับ
ก็หยิบด้าน ด้ามจับแล้วก็ลงแบบง่ายๆเลยค่ะ
ไปดูกันที่ด้านหน้ากันดีกว่าครับ มีอะไรกันบ้างครับ ที่จับโหนขึ้นนะครับ ถ้าเป็นรุ่น L Z และ Z P ก็จะมีอยู่เจ็ดตำแหน่งนะครับ ตรงตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับ ก็จะมีแค่เจ็ดถ้าเป็นตัว M จะมีแปดจุดนะครับ เพิ่มเข้ามาตรงนี้หนึ่งจุดนะครับท่านผู้ชมหลังคาก็แบบสีดำนะครับ ดุดันทีเดียวนะครับท่านผู้ชม แผงข้างประตูนะครับ ก็ตัวนี้เป็น hard hard แข็งๆนะครับ ตัวนี้ก็จะตกแต่งด้วยสีเงินนะครับ ตัวนี้สีเทานะครับท่านผู้ชม ตัวนี้สีดำเป็น black นะครับ ตัวนี้ก็ soft touch นะครับ grille เกล็ดมังกรนะครับ ตัวนี้ก็ที่พักแขนเป็นแบบ soft touch นะครับ ตัวนี้ก็ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรวางได้สบายนะครับ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของ ISUZU นะครับ ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวถึงตัวท็อป M สี่ประตูนะครับ ก็จะมีที่ ใส่แก้วกาแฟหรือขวดน้ำขนาดเล็กวางได้สบายนะครับ ถ้าขวดน้ำขนาดใหญ่ก็ต้องวางตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรวางได้สบายนะครับท่านผู้ชม ก็มือจับสีดำหลังคาสีดำนะครับ ก็ที่ใส่ของแบบสองชั้นนะครับแต่ยังไม่ soft นะครับ กดด้านนี้นะครับ ตัวนี้ก็กดด้านนี้นะครับ เนี่ยเอกนะครับ อันนี้ก็ทรงครับ ตัวนี้ก็สีดำเป็น black นะครับ ตัวนี้ก็กริวกริวมิวระดีไซน์นะครับ มิวระก็เป็นคนญี่ปุ่นนักวิทยาศาสตร์ไทยญี่ปุ่นนะครับ ออกแบบให้นะครับท่านผู้ชม หน้าจอก็จะแบ่งเป็นสองเกรดนะครับ ขนาด แปด นิ้วและ เก้า นิ้วนะครับ ถ้าเป็นตัว B ตัวตอนเดียวจะไม่ได้หน้าจอนะครับ ตัว S จะได้ หน้าจอ แปด นิ้วเป็นต้นไปนะครับ ตัว S ตัว L ตัว Z Z P ก็จะได้ แปด นิ้วนะครับ ขออภัยครับ ตัว Z ได้ แปด นิ้ว Z P และตัว M จะได้ เก้า นิ้วนะครับ Z P กับตัว M เนี่ยมี สองรุ่นเท่านั้นที่ได้ เก้า นิ้วนะครับ ส่วนที่เหลือ แปด นิ้วหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เกียร์นะครับ นี่เป็นแบบออโต้หก speed นะครับท่านผู้ชมนะ มี ระบบช่วยลงเขานะครับ ที่ปิดเซนเซอร์อยู่ตรงนี้ ฐานเกียร์ก็ตกแต่งด้วยสีเงินนะครับ ตัวนี้ก็สีดำเป็น black มาให้สวยงามทีเดียวครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ที่วางขวดน้ำนะครับวางได้สองตำแหน่งนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ นี่จะให้แม่บ้านเปิดขึ้นมาให้ดูนะครับ เพราะว่าเปิดแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่องขนาดใหญ่นะครับ ยังไม่มีช่อง power outlet และช่อง ยู เอส บี มาให้นะครับท่านผู้ชม ก็ ถ้ารุ่นที่มีนะนิสสันครับ มีค่ายเดียวที่มีเลยนะครับท่านผู้ชมช่อง power outlet ช่อง ยู เอส บี นะครับ มีมาให้ ก็รุ่นนี้ก็ปรับมือนะนะครับ ก็เบาะปรับไฟฟ้ามีเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ รุ่นนี้มีเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า มีอยู่ สอง รุ่นในประเทศไทยนะครับ นั่นคือ Ford Wildtrak นะครับ แล้วก็ เอ็ม จี Extender รุ่นท็อปสุดนะครับ ก็จะมีเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะครับท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับขึ้นมานั่งแล้วสบายไหมครับ
สบายกว้างมากค่ะ หรูหรา
คุณลองปรับนอนเต็มที่นะครับ เป็นไงบ้าง
Legroom นี่เหลือเยอะๆเลยค่ะ
ครับ legroom ก็เหลือประมาณนี้เลยนะครับโอเค ปรับนอนให้ดูหน่อยครับ เพราะว่าบางคนชอบนอนนะครับ ปรับให้ดูหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็นี่ครับ การนอนก็สบายนะครับ ปรับสุดได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปรับสุดได้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ปรับสุดก็ถือว่านอนได้นะครับ ถ้าไม่มีผู้โดยสารตอนหลังก็สามารถปรับนอนได้เลยนะครับท่านผู้ชม คนขับคุณก็ขับไป ผู้โดยสารก็ปรับนอนไปเลยนะครับท่านผู้ชม นี่คือความสะดวกสบายของรุ่น M ในวันนี้นะครับ นอกจากระบบความปลอดภัยที่ผมว่ามาเตือนชนหน้าเบรกอัตโนมัติด้านหน้า Blind Spot RCTA นะครับ จะมีระบบที่เรียกว่า Turn Assist With นะครับ ก็คือระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเลี้ยวขวารถสวนทางมานะครับ จากทางตรงนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางมาให้นะครับเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางเนี่ยมีอยู่ในตัว แซด พี และตัว M นะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวนี้ก็ยกขึ้นนะครับ นะครับ นี่ขึ้นลงนะครับ ตอนนี้ปรับ A นะครับ ปรับ A นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ปรับไปหน้านะครับ อ่า อันนี้แปดทิศทางนะครับ แต่ยังไม่มี lumbar support นะครับ lumbar support มีอยู่ใน เอ็ม จี เอ็ม จี มีเบาะคู่หน้านะครับ แต่ไม่มี lumbar support lumbar support หรือว่าด้านหลังไฟฟ้ามีอยู่ในนิสสันนาวาร่านะครับนิสสันนาวาร่ามีนะครับมิซูมีนะครับ แล้วก็ฟอร์ดนะครับมีนะครับ มีด้านหลังไฟฟ้าจะมีอยู่สามรุ่นนะ ที่เหลือก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับท่านผู้ชม ก็พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบหนังนะครับ ถ้าเป็นรุ่น L ก็จะได้แบบยูรีเทนนะครับ เพิ่มมาใหม่คือ paddle shift นะครับ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ paddle shift นะครับ นี่ paddle shift นะครับ นี่ อันนี้ลบนะครับ อันนี้บวกนะครับ อันนี้ก็ adaptive cruise control นะครับ มีเฉพาะรุ่น M นะ ถ้าเป็น Z และ แซด พี จะได้ cruise control ธรรมดานะครับท่านผู้ชม ก็พวงมาลัยดีไซน์สปอร์ตนะครับ สวยงามทีเดียวครับ อันนี้สีโครเมียมนะครับท่านผู้ชม อันนี้เดินได้นะครับ เดินได้จริงนะครับท่านผู้ชม ก็ตกแต่งนะครับ สวยงามทีเดียวนี่สีดำ Piano Black นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็สีดำ Piano Black อันนี้กริวๆนะครับเกล็ดมังกรนะครับ auto stop มีมาให้นะครับ ก็อันนี้ก็การลื่นไถลนะครับ อันนี้ ปรับระดับถึงจะเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ แต่เวลาไฟมันเชิดขึ้นนะครับ ขนของท้ายมันหนักแล้วล้อหน้ามันยกนะครับ ก็ทำการ drop ไฟลงนะครับ เนี่ยอย่าให้มันแยงตาชาวบ้านเขานะครับท่านผู้ชม ก็ระบบการลื่นไถลมีมาให้นะครับ auto stop นะครับ ถ้าติดไฟแดงเครื่องมันดับคุณไม่ต้องตกใจนะครับ รถมันทำการดับเพื่อประหยัดน้ำมันนะครับ พวกแอร์ก็ทำงานปกติ ทำงานโดยการใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ พอเราเหยียบคันเร่งกระแทกคันเร่งออกตัวนะครับ มันก็จะติดนะครับสลับเครื่องยนต์นะครับท่านผู้ชม กระจกยังไม่ตัดแสง auto นะครับ แต่สามารถปรับ auto ได้นะครับนี่ปรับแก๊ก auto ได้ อันนี้ก็เปิดนะครับนี่นะครับ แต่ยังเป็นหลอดอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ที่ใส่แว่นตานะครับ มีมาให้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ที่เปิดปิดไฟท้ายด้านหลังนะครับ ก็เป็นแบบหลอดทั้งหมดนะครับลำโพงก็เป็นแบบ surround sound นะครับ ก็ถือว่าให้มาดีนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีกระจกนะครับ มีกระจกมาให้นะครับท่านผู้ชม ก็โทนสีดำนะครับ หมดเลยนะครับท่านผู้ชมก็อันนี้ก็มีไฟเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ อ่าด้านนู้นก็มีไฟนะครับ มีไฟคู่หน้าเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าดีมากๆนะครับท่านผู้ชม ก็ตรงนี้ก็ soft นะ อ่า soft กดลงไป soft เลย ที่ใส่เอกสารนะครับ นี่มีมาให้นะครับ ตรงกลางนะครับไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่และไฟ daylight มันจะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นไฟเลี้ยวเป็นเป็นแบบหลอดนะครับ อันนี้ไฟถอยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นแบบหลอดเช่นเดียวกันครับ แอร์เป็นแบบดิจิตอลแยกโซนอิสระซ้ายขวานะครับ หน้าจอ เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นแบบ wireless wireless แปลว่าไร้สายนะครับท่านผู้ชมนะ แอร์ดิจิตอลเนี่ยมาพร้อมหน้าจอ เก้า นิ้วนะครับ อยู่ในตัว ZP และตัว M สองรุ่นเท่านั้นนะครับ ที่เหลือเป็นแบบแอร์ manual ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ช่อง Power Outlet มีมาให้นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ช่อง ยู เอส บี Type C มีมาให้นะครับ Airbag มี หก ใบนะครับ คู่หน้าด้านข้างและม่านถุงลมนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าให้ครบๆนะครับ เบรกมือยังเป็นด้ามอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็เก็บรายละเอียดที่เรายังไม่พูดเนาะนะครับ ก็ไปสรุปที่ด้านหน้านะครับแล้วคันนี้น่าใช้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม รุ่นนี้ก็จะเป็นในบรรดา line up ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ท็อปสุดเลยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ราคาย้ำอีกสักรอบนะครับ ถ้าเป็นสีดำสีเทาสีบรอนซ์นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับ ถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่มอีก สามพัน นะครับ ราคาก็จะไปจบที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ นี่คือราคาของสีขาวมุกโดโลไมต์นะครับท่านผู้ชม ก็ความปลอดภัยย้ำอีกสักรอบนะครับ ก็จะมีเตือนกันชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติด้านหน้า Blind Spot RCTA นะครับ ก็มีมาให้ RCTB ก็มีมาให้นะครับ RCTA เนี่ยเป็นการเตือนนะครับ เตือนเมื่อเราใกล้วัตถุนะครับ แต่ยังไม่เบรกนะสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือ RCTB RCTA ย่อมาจาก Rear Cross Traffic Alert นะครับ RCTB ย่อมาจาก Rear Cross Traffic Brake นะครับ ในเมื่อมันเตือน RCTA เตือนแล้วเราไม่ยอมเบรกนะครับเสี่ยงต่อการชนจริงๆ มันจะเบรกให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เบรกจากด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็เบรกอัตโนมัติ ด้านหลังก็เบรกอัตโนมัติ ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมี Adaptive Cruise Control มาพร้อม Stop and Go เลยนะครับ ค่ายที่มี Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go ก็มี Ford ค่ายหนึ่งนะครับ แต่ Toyota ก็มีนะ Adaptive Cruise Control แต่เขายังไม่ถึงจุดนิ่งครับ แต่รุ่นนี้โดดเด่นมากๆนะครับ มาจนถึงจุดนิ่งเลยนะครับท่านผู้ชมถือว่าให้มาดีมากๆ ก็เป็นขับสองในเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ไปดูดีกว่าครับว่า หนึ่งจุดเก้า เนี่ยประหยัดน้ำมันขนาดไหนครับ ตาม Eco Sticker เลยครับ สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับท่านผู้ชมนะ ลิตรหนึ่งวิ่งได้ สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าประหยัดนะครับ ประหยัดเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เน้นลุยนะครับ เป็นครอบครัวใหญ่นะครับ ใช้ ISUZU อยู่นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า อาจจะไม่แรงเท่า สามจุดศูนย์ นะครับ แต่ก็พอเพียงสำหรับการใช้งานชีวิตประจำวันนะครับ แต่ถ้าคุณอยากขับไปลุยป่าหรือแคมปิ้งนะครับ คุณต้องการขับสี่ลุยๆนะครับ แบบแรลลี่นะครับ คุณต้องการเที่ยวป่า คุณต้องเล่นขับสี่เลยนะครับ มีทั้ง diff lock ไฟฟ้า มีทั้ง ราพเทอร์เรนโหมดเข้ามาให้เล่นนะครับ ก็ถือว่ารุ่นขับสี่นะครับ ในราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ย ถือว่าตอบโจทย์คุณได้ เต็มที่เลยนะครับ ก็จะเป็นรองแค่มิตซูบิชิไททันที่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอันดับสองของประเทศไทยนะครับ ที่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ดีนะครับ อันดับต้นๆของเมืองไทยแล้วนะครับ เขาเพิ่มราพเทอร์เรนโหมดเข้ามาก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์แบบ ก็สำหรับราคานี้ก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ใหญ่แรงม้าก็ ร้อยห้าสิบ แรงม้า ก็ถือว่าพอเพียงสำหรับการใช้งานนะครับ ลิตรหนึ่งวิ่งได้ สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรตาม Eco Sticker นะครับ วิ่งจริงก็อยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า โลลิตรนั่นแหละครับ ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่เราเหยียบด้วยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับ ISUZU อึ้งง่วนไต๋จังหวัดนครปฐมที่เอื้อเฟื้อรถถ่ายทำให้กับเราในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ